เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้เราจะพามาชมขบวนแห่
สิบเอ็ดและสิบสองนะครับเป็นขบวน
เทศกาลงานไหมนานาชาติพิธีผูกเสี่ยว
หมอลำขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ซึ่ง
จังหวัดขอนแก่นนะคะ
วันนี้นะครับท่านจะได้ชมการแสดงครับขบวนแรกนะครับเป็นขบวนธงนะครับวงโยธวาทิตคณะผู้บริหารบุคลากรนะครับ ขอเชิญชวนพี่น้องเราขอเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจกับวงโยธวาทิตจากโรงเรียนเทศบาลวัดกลางครับ ครับถัดมาครับเป็นขบวนธงชาติของพวกเราและธงตาสัญลักษณ์เฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับถัดมาครับเป็นคณะขบวนคณะผู้บริหารนะครับจากเทศบาลนครขอนแก่นครับนำโดยท่านนายกธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์นะครับนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นพร้อมกับท่านปลัดนะครับท่านผู้บริหารนะครับหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคีเครือข่ายครับขอเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยครับ ครับถัดมาครับขบวนนี้นะครับเป็นขบวน หมอลำ ขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ครับกำลังเคลื่อนเข้าสู่บริเวณหน้าหอนาฬิกานครขอนแก่นครับ ขอซาวที่ละ ขอซาวระทึกขอซาวระทึก เทศบาลนครขอนแก่นสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและไม้หอการค้าจังหวัดขอนแก่นสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่นมหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตขอนแก่นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานขอนแก่นวิทยาเขตขอนแก่นบริษัทชาพากรุ๊ปแอนมาเดอร์ภูเวียงชมรมคอสเพลย์หมอลำไอดอล บริษัทโตโยต้าแก่นนครบริษัท เอส ซี จี แพ็คเกจจิ้งจำกัดมหาชนอสคหมู่บ้านฉัตรเพชรสภาสภ.เมืองขอนแก่นบริษัทขอนแก่นเบรเวอรี่จำกัดบริษัทปตทบ้านทุ่มบริษัทสอแสนปอโรงแรมขอนแก่นโฮเทล นายกเทศบาลตำบลท่าพระ ร้านปืนชนินบริษัทน้ำดีบาดาลโรงน้ำตาลมิตรภูเวียงร้านตะวันแดงร้านวินเทจเก้าเก้าเก้านายที่นายโรงเหล้ามิตรภาพและโรงงานน้ำตาล เค เอส แอล ขอนแก่นน้ำพองโรง แม่ศิลาศรีบุรีชุมแพ นี่เป็นผู้ให้การสนับสนุนขบวน หมอลำซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดขอนแก่นครับ ครับนี่ก็เป็นขบวนนำนะครับในขบวนที่สี่นะครับขบวนหมอลำขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ครับ ครับขบวนต่อไปนะครับท่านจะได้ชมขบวนม่วนคักม่วนจอยนะครับโดยสมาคมท่องเที่ยวและไหมจังหวัดขอนแก่นนะครับมีผู้ร่วมเดินขบวนในงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับประกอบด้วยขบวนของกองประกวดมิสเตอร์ขอนแก่น สองพันยี่สิบสี่ ครับขบวนกองประกวดของมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์นะครับสี่ท่านนะครับ หลังจากนั้นครับจะเป็นขบวนกับกองประกวดมิสเทรนสองพันยี่สิบห้า ถัดมาครับเป็นกองประกวด J-World Thailand สองพันยี่สิบสี่ ครับที่ท่านจะได้รับชมเมื่ออีกสักครู่นี้นะครับท่านก็จะได้รับชมครับ ในส่วนของหอนาฬิกานครขอนแก่นแห่งนี้สวนรัชดานุสรณ์นะครับเราก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและเอกชนนะครับพี่น้องสื่อมวลชนในจังหวัดขอนแก่นทั้งภาครัฐและเอกชนครับที่ท่านได้มาร่วมให้การต้อนรับขบวนงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แห่งนี้ครับ ครับอีกสักครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นก็ดีพี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียงก็ดีนะครับแล้วก็พี่น้องชาวต่างชาติครับวันนี้ท่านจะได้เห็นการแสดงชุดตื่นตาตื่นใจซึ่งหมอลำขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์เรานะครับนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเรานะครับท่านไกรสรกองฉลาดนะครับได้ และคณะวัฒนธรรมสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นนะครับได้จัดเตรียมซึ่งเป็นเมือง smart city ครับเมืองอัจฉริยะในจังหวัดขอนแก่นเรามีของดีมากมายครับไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมก็ดีมรดกอันล้ำค่าครับแล้วก็จะเป็นขบวนหมอลำคณะ Miss Universe Thailand นะครับซึ่งก็รับการประกวดจังหวัดขอนแก่นเรานะครับมีพี่น้อง ล้วนแล้วแต่หน้าตาดีนะครับน่ารักทุกท่านครับและที่สำคัญที่สุดครับชาวจังหวัดขอนแก่นเรายิ้มแย้มแจ่มใสครับทักทายกันไม่รู้จักกันก็เรียกกันทานข้าวทานปลานะครับนี่ก็เป็นอัตลักษณ์เมืองดีของพวกเราชาวจังหวัดขอนแก่นครับหลังจากนั้นแล้วครับก็จะเป็นคณะหมอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นไม่ว่าจะเป็นคณะระเบียบวาทศิลป์ก็ดีวันนี้น้องเต้าหยองก็จะมานะครับถัดมาครับคณะหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับพระเอกดาวร้ายถัดมาครับหมอลำคณะแก่นนครบันเทิงศิลป์ครับตามด้วยเพชรพัดลำเพลินนะครับตามด้วยหมอลำคณะรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับซึ่งเป็นหมอลำคณะพ่อครูแม่ครูในจังหวัดขอนแก่นทำนองลำพื้นของพ่อครูอินตา นะครับที่จะมาร่วมทำการแสดงให้กับพี่น้องเราชาวจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงและก็พี่น้องชาวต่างชาตินะครับในโอกาสนี้ครับในนามของพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นผู้นำชาวจังหวัดขอนแก่นหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการอำเภอทุกภาครัฐและเอกชนครับต้องขอกราบขอบพระคุณสื่อมวลชนไม่ว่าจะเป็นการสตรีมมิ่งผ่าน Facebook Live นะครับณตอนนี้นะครับพี่น้องที่ร่วมเป็นสื่อมวลชนช่างภาพไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการก็ดีหน่วยงานเอกชนก็ดีนะครับเครื่องเสียงจากนาคานะครับวันนี้สุดยอดมากครับขอเสียงปรบมือให้กับเครื่องเสียงของพวกเราด้วยครับ